ผมและเราทุกคน ล้วนกำลังถูกขโมยความเป็นคนออกไปอย่างช้าๆ แล้วแทนที่ด้วยความเป็นสัตว์ป่า ตั้งแต่ผมมาอยู่ที่เนี่ยผมได้ยินชื่อนี้บ่อยมากเลย นบีอะไรเนี่ย
บ่อยครั้งนะที่พระเจ้าเลือกคนธรรมดาธรรมดาให้ทำเรื่องยิ่งใหญ่ที่ไม่ธรรมดา
ผมไม่เข้าใจว่า เราสามารถรักคนคนหนึ่งทั้งๆที่เราไม่เคย เห็นหน้า ไม่เคยได้ยินเสียงได้มากขนาดนั้นเลย
บางสิ่งอาจยังมองไม่เห็นจนกว่าจะถูกมองด้วยสายตาแห่งความเป็นจริง และบางสิ่งอาจจะยังไม่ได้ยินจนกว่าคุณจะใช้หัวใจฟังและเรื่องนี้คุณจะได้เห็นเร็วๆนี้ บนความคิดเห็นที่แตกแยกแบบนี้ เรายิ่งจำเป็นจะต้องรักกัน ไม่ใช่เฉพาะคนในมัสยิดนี้หรือในศาสนานี้เท่านั้น
พระเจ้าจะทรงอยู่กับเราเหรอ
ใช่ พระองค์จะทรงคุ้มครองเรา ขอให้มั่นใจเถอะ แล้วทุกอย่างจะเรียบร้อย
สวัสดีครับไทยบันเทิงช่วงศิลป์สโมสรวันนี้อยู่กับผมอาทิตย์กลิ่นวิชิตนะครับเราอาจจะต้องยอมรับกันจริงๆครับคุณผู้ชมครับว่าภาพของมุสลิมที่ถูกนำเสนอผ่านสื่อนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งข่าวสารหรือความบันเทิงก็มักจะเป็นภาพในด้านลบอยู่เสมอนะครับในยุคหนึ่งนะครับหนังจากฮอลลีวูดก็ผูกขาดบทผู้ก่อการร้ายบทตัวร้ายให้กับมุสลิมครับแล้วก็มีภาพยนตร์จำนวนหนึ่งนะครับที่สร้างความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนะครับเกี่ยวกับมุสลิมหรือผู้นับถือศาสนาอิสลามออกมานะครับนี่ก็จึงเป็นที่มาครับขององค์กรอย่างมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันตินะครับซึ่งตั้งใจจะใช้สื่ออย่างภาพยนตร์ครับเพื่อเผยแพร่ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับผู้นับถือศาสนาอิสลามครับผู้ร่วมรายการของเราในวันนี้ครับเป็นส่วนหนึ่งจากทีมงานผู้สร้างภาพยนตร์เรื่องอามีนนะครับท่านแรกครับคือเป็นนักแสดงที่เรารู้จักกันดีครับคุณทิติพุ่มอ่อนครับ ท่านที่สองครับเป็นผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ฮะคุณมีฮามีซีอัคคีรัตน์ครับแล้วก็ท่านสุดท้ายครับเป็นโปรดิวเซอร์ผู้ควบคุมการผลิตภาพยนตร์เรื่องนี้ครับคุณกฤตินตอเล็บครับสวัสดีทั้ง3ท่านฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ศิลป์สโมสรนะครับ
ครับผม
ต้องคุยกันแบบนี้ก่อนเพราะผมได้ยินมาว่าภาพยนตร์เรื่องอามีนนะฮะซึ่งอันนี้เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่เป็นตั้งใจจะเผยแพร่เรื่องความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับมุสลิมเกี่ยวกับอิสลามนะครับแล้วก็
ครับผม
กว่าจะเป็นมาเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปค่อนข้างจะ เรียกว่ายากลำบากเหมือนกันใช่ไหมฮะเป็นยังไงบ้างฮะ
ครับผมครับ เบื้องต้นนี้ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ3ปีที่แล้วก่อนครับ3ปีที่แล้วเนี่ยมีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่ถูกผลิตแล้วก็ถูกเผยแพร่ออกจากประเทศสหรัฐอเมริกา เกี่ยวกับการ บิดเบือนแล้วก็ดูถูกศาสนทูตมูฮัมหมัดนะฮะแล้วก็ถูกเผยแพร่ทาง YouTube เนี่ยไปทั่วโลกเลยนะครับ
ครับ
ครับเบื้องต้นเนี่ยเรา ทางตัวผมเองแล้วก็ทางมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติครับก็ได้ไป ขอร้องหรือว่าได้ทำหนังสือยื่นกับทางสถานทูตหรือกับทาง Google ทาง YouTube นะครับ มีความเป็นไปได้ไหมที่จะ นำภาพยนตร์เรื่องนี้ออกเนื่องจากมันมีการหมิ่นประมาทกันมีการดูถูกแล้วก็มีการบิดเบือนเนื้อหาค่อนข้างรุนแรงมากอะไรครับปรากฏว่าก็ไม่ได้รับการตอบรับ
ครับ
ไม่ได้รับความร่วมมือหรือความช่วยเหลือ
อืม
ทีนี้หลักการศาสนาอิสลามเนี่ยสอนว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีใคร ดูถูกเหยียดหยามเกียรติเราหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือตำหนิเราก็แล้วแต่ศาสนาสอนว่าให้ตอบโต้ด้วยสิ่งที่ดีกว่า
อืม
ครับมีใครว่าเราเนี่ยเราก็ต้องตอบด้วยคำพูดที่ดีกว่า ไม่งั้นเนี่ยถ้าเราตอบด้วยคำพูดที่รุนแรงเนี่ยมันก็จะยิ่งดำดิ่ง
เพิ่มความขัดแย้ง
ใช่ใช่ยิ่งดำดิ่งลงลงเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะครับ
อืม
เมื่อเขาทำภาพยนตร์ดูหมิ่นเนี่ย เราก็เลยประกาศต่อพี่น้องประชาชนในประเทศไทยนะครับว่าโอเคเราจะทำภาพยนตร์เพื่อเทิดชูเกียรติบ้าง
อืม
ครับก็เลยได้เป็นที่มาที่ไปเนี่ยครับ
คือจริงๆเพิ่มเติมนิดนะฮะคือจริง
เพื่อความเข้าใจ
ๆ แล้วเนี่ย สิ่งที่การที่ศาสนทูตเนี่ยโดนดูถูกเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรก
อืม
จะเป็นหลายต่อหลายครั้งแล้ว แล้วก็บทบาทของมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติเนี่ยก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับ ก็คือว่าจะเป็นการ พยายามผลิตสื่อที่จะ สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับหลักศาสนาอิสลามอย่างแท้จริง ตั้งแต่
อืม
เมื่อเป็นมูลนิธิเริ่มช่วยเหลือในหลาย ๆ ด้านก็จะเป็นที่เห็นได้ชัดเนี่ยก็จะเริ่มเป็นหนังสือพิมพ์ก็มีหนังสือพิมพ์ขึ้นมา
ครับ ครับ
พอหนังสือพิมพ์ขึ้นมาเนี่ยก็เริ่มทำวิทยุขึ้นมา
อืม
พอวิทยุก็ขยับขึ้นมาเป็น
รายการจบ
สถานีโทรทัศน์ดาวเทียมครับชื่อว่า
อืม
Channel ฮะแล้วก็อันนี้พอเริ่มมีโปรเจกต์ที่รู้สึกว่าโดนบีบมากๆเนี่ยก็ เป็นภาพยนตร์ขึ้นมาครับ
อืมอันนี้คือส่วนหนึ่งเห็นว่ามีความร่วมมือจากค่อนข้างหลายฝ่ายมากจริงอย่างพี่แทนทิตินี่ก็คือเราก็อาจจะแบบคุ้นหน้าคุ้นตากันดีในละครในภาพยนตร์ก็คือเห็นอยู่บ่อยพี่แทนนี่เรื่องนี้นี่รับบทเป็นอะไรฮะ
ครับ จะแตกต่างเลยนะครับจะขัดแย้งกับบทที่เคยได้รับ
ครับ ส่วนใหญ่จะเห็นบทเป็นบทคนร้าย
ก็ เป็นบทโหดบทร้ายแม้กระทั่ง
อืม
มีโอกาสได้เป็นพระเอกมิวสิกก็ยังแอบเลว
แล้วอย่างนั้น
<laughs> ครับซะอย่างนั้นนะครับแต่ก็ ต้องบอกว่าต้องกล่าวว่าอัลฮัมดุลิลละห์ก็คือ มันเป็น ความภาคภูมิใจนะครับมากๆเลยเพราะว่าเราเป็นมุสลิมด้วยเราอยู่ในอยู่เราก็โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงโดยที่เราก็ใช้ตัวของเราเองเนี่ย ไปทำงานไปเป็นตัวแทนไปเป็นเหมือนกับเป็นเงาแสดงให้คนอื่นได้เห็นในธาตุแท้ของอาจจะโอเค
อืม
ตัวที่มันร้ายอาจจะแสดงให้เขาเห็นแล้วก็มาบอกเด็กๆว่าเนี่ยนะมันร้ายนะอย่าไปทำแบบมันนะมันอาจจะไม่ดีนะครับก็
อืม
เราก็ทุกครั้งเนี่ยเราก็ ถามว่าอยากจะเล่นบทดีๆไหมมันก็อันนี้ก็ต้องอยู่ที่
ผู้กำกับ
ผู้กำกับผู้ว่าจ้างนะครับต่างๆนานามันก็เลยก็เป็นเหตุด้วยกับอาจจะด้วยลุคด้วย
อ่า
เล่นบทร้ายแล้วมันถึงใจผู้คนดีมั้งหรือยังไงหรือผู้กำกับอาจจะชอบก็เลยรับบทนั้นโดยตลอดเวลา
อืม ครับ
เดินเรื่อยๆมานะครับจนมา แรกๆเลยภาพยนตร์เรื่องนี้ตอนที่ผมได้รู้เรื่อง ตอนแรกเนาะที่เขาเรียกเขาผมเข้าไปคุยนะฮะ
ครับ
ก็เป็นในลักษณะแบบว่า ไม่รู้ว่าเขาวางผมไว้แล้วหรือยังแต่ว่าเขาเหมือนให้ผมจะเข้ามาช่วยในเรื่องของตัวนักแสดงจะให้ช่วยดู
อืม
คือก็ด้วยความยินดีเลยพอมันมีเรื่องราว ดีๆเข้ามาอย่างเงี้ยนะฮะเป็นสิ่งที่แบบว่าเราอยากจะทำหนังเพื่อ เชิดเกียรติท่านศาสดามูฮัมหมัดบางคนก็ไม่เข้าใจบางคน เข้าใจว่าเราทำหนังประวัติเกียรติประวัติท่านศาสดาบอกไม่ใช่เราไม่ได้ทำหนังเกียรติประวัติท่านศาสดาเราทำหนังเพื่อเชิดชูเกียรติท่านเอาวจนะสิ่งที่ท่านพูดสิ่งที่ท่านสอนสิ่งที่ท่านบอกกล่าวกับมุสลิมว่าอิสลามเป็นยังไงมาบอกกล่าวแก่ผู้คนโดยผ่านตัวละครนะครับก็รีบตอบรับครับในการที่จะมามีส่วนร่วมในการที่จะผลิตหรือทำภาพยนตร์ผมขอเป็น
อืม ครับ อืม
โค้ช acting ก็ได้หรือผมจะไปดูเรื่องของการแสดงหรืออาจจะไปช่วยเพราะว่าผมดูแล้วแต่ละคนอย่างในเรื่องของนักแสดง
อืม
บางคนก็ใหม่บางรุ่นเก่าๆก็มีที่เขายังติดต่อไม่ได้หรือแบบว่าอาจจะผ่านช่วยทางผมให้ช่วย
อืม ครับ
ก็คือทุกอย่างจะให้ผมช่วยอะไรบอก ผมเต็มที่ผมอยากจะช่วยจนสุดท้ายแล้วเนี่ย
อืม
ก็ให้หาตัวอิหมัมจนสุดท้าย
ฮะ
ผมก็ พยายามดูหลายๆคนให้เขาเอาคุณพ่อมาให้ดูด้วยนะครับเอาคุณพ่อก็เคย
ครับ
เล่นละครเคยเล่นโฆษณาอยู่
ฮะ
แต่ด้วยกับวัยที่แกอายุมากเกินไปแต่ว่า ทั้งหมดทั้งสิ้นมันก็คือการแสดงเนาะเรา
ครับ
ก็ได้ แล้วก็ทำให้มันลุกดูแก่อะไรเงี้ยแต่ว่าทั้งหมดทั้งสิ้นก็เป็นการเสนอจากทางทีมงานทั้งหมดเลยงั้นผมขอรบกวนเป็นพี่แทนได้ไหมครับอ้าวตกลงก็ต้องเป็นผมเหรอครับเอาก็ได้ครับก็ยังไงก็ได้ครับคือผมอยากมีส่วนร่วมในงานนี้มันเต็มเปี่ยมอยู่ในหัวใจอยู่แล้วที่อยากจะทำนะครับเพราะว่ามันเป็นหนังน้ำดีที่เราแบบว่า
ฮะ เออ อืม
มันไม่มีออกมาสู่สายตาผู้คนนะครับ
อืม
เราอยากจะทำ
จริงๆต้องบอกว่าส่วนหนึ่งที่ผมเห็นก็อย่างที่พี่แทนพูดเมื่อกี้ว่าเอ๊ะ เออคือไม่ใช่เป็นเรื่องของเอาประวัติมาแต่นี่เขาทำหนังที่เอาวจนะของท่านมาอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะจริงๆถ้าอย่างใครเห็นภาพอย่างตัวอย่างภาพยนตร์ตอนนี้ที่ดูอยู่ตอนนี้คือเอ๊ะมันดูเหมือนเป็นหนังแอคชั่นนะมันดูเอ๊ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ทำไมถึง เลือกเป็นแบบนี้ฮะจริงๆเรื่องราวเป็นเกี่ยวกับอะไรยังไงฮะ
คือจริงๆเรื่องราวคิดว่าการเป็นหนังแอคชั่นเนี่ยมันเบื้องต้นเนี่ยมันย่อยง่ายเวลา
ครับ
เราสื่อสารว่ามันเป็นหนังเกี่ยวกับศาสนาหรืออะไรแบบเนี้ยคนก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะเครียดหรือเปล่ามันจะเข้าใจ
มันจะแบบโอ้มัน
อืม
ยากหรือเปล่า
หนังสือก็ต้องเรียนแล้วก็จะมาเจอในภาพยนตร์
อ่าใช่
ใช่ครับ
อีกเหรออะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ครับแต่จริงๆเป้าหมายคือมัน เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสันติเพื่อความเข้าใจกันเข้าอกเข้าใจกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยมูฮัมหมัดเป็นใครและคำสอนที่แท้จริงเป็นคำสอนที่รุนแรงจริงเหรอหรือเป็นคำสอนยังไงกันแน่อะไรแบบเนี้
อืม
ยหนังก็เลยเล่าเรื่องผ่านตัวละครหรือเนื้อหาที่มันค่อนข้างเป็นแอคชั่นดราม่าประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
ครับ
อืมก็คือส่วนหนึ่งก็คืออาจจะแบบให้ย่อยง่ายและคือไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องเป็นคนเฉพาะคน มุสลิมเท่านั้นที่จะดูได้ใครก็ดูได้
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับ
แบบนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็คือเราพยายามที่จะ ประยุกต์อะครับคือหลายคนมองว่าศาสนาหนังศาสนาอิสลามแล้วก็จะนึกภาพแบบ นึกภาพแต่ก่อนนะครับเพื่อว่ามาถึงจะต้อง
อืม
อิสลามคือการละหมาดจะต้องยืนละหมาดตรงนี้จะต้องปฏิบัติมันไม่ใช่
บางทีเขาจะเข้าใจว่า
อืม
อยากให้ลบภาพให้หมดเลยครับ
มันเป็นหนังแขกนะจริงเขาเข้าใจเป็นหนังแขกนะครับคือหนังแขกที่ต้องวิ่งจีบกันข้ามภูเขา
อืม มันหนังอินเดียนี่ไม่เกี่ยวเลยนะ
ลงหลังลง ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยว
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่เกี่ยวกับอิสลามเลยนะ
ครับฮะ
ครับ
คือจริงๆคนไทยจริงๆใช้คำว่าแขกแบบรวมกันอยู่นะครับจริงๆ
ฮะ
ครับ
แขกเราคือเราก็อิสลามก็เป็นชาวมุสลิมคือแขกบางทีก็จะเป็นพวกชาวซิกพวกหัว
อืม ไปฮินดู
ชาวฮินดูอะไรพวกนั้นครับจริงๆ
ครับฮะ
อืม
เราก็แขกก็แขกหมดเลย
อ่า
แต่จริงๆ
แม้กระทั่งอิสลามเองก็ยังเรียกพวกเราว่าพวกแขกด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมัน
ใช่
อืม
ก็เลยเป็นมันอยู่ที่ภาษานะครับจริงๆแล้ว
น่า อาจจะมีความเข้าใจโดยส่วนหนึ่งด้วยจริงๆที่น่ายินดีคืออย่างที่บอกว่ามันเรื่องภาพยนตร์เรื่องนี้มีความร่วมมือจากหลายฝ่ายเข้ามาช่วยเหลือมากมันจะต้องมีทั้งเรื่องของเงินทุนเรื่องของอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมฮะนี่ช่วยเล่าให้ฟังหนึ่งได้ไหมครับว่าที่มาแต่ละเงินแต่ละบาทที่นำมาทำภาพยนตร์เรื่องนี้มีที่มายังไง
ครับ ครับผมครับ เบื้องต้นเนี่ยคือเราไม่มีเงินเลยเรามีแต่เป้าหมายและก็อุดมการณ์ของเราปรากฏว่าเมื่อทางสถานีโทรทัศน์ White Channel ที่เป็นเหมือน production house เนี่ยนะครับ
ครับ
ครับก็ช่วยในการที่ประกาศออกไปปรากฏก็มีพี่น้องในบริจาคเข้ามาอย่างหลั่งไหลเลยบริจาคเข้ามาแบบเยอะมากมีครั้งหนึ่งเนี่ยคือมันจะมีตู้บริจาคหลายๆอันนะครับมีเด็กเขาหยอด
ครับ
ตู้นี้5บาท5บาทแต่พอมาถึงกล่องของภาพผลิตภาพยนตร์หนังเทิดเกียรตินบีเขาหยอด10บาท อย่างเงี้ยเป็นต้นก็คือว่าก็เป็นภาพที่น่ารักมากก็คือว่าทุกคนเริ่มจากเงินบาทเดียวเลยก็ระดมทุนกันมา
อืม
จนได้เงินประมาณนึงเราคิดว่าน่าจะพอทำภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ละเราก็ออกไปถ่ายกันอะไรเงี้ยครับจากทุกฝ่ายทุกภาคส่วนของประชาชนนะครับที่ร่วมกันบริจาคในประเทศไทยนะครับ
อืมใช่
ใช่ครับ
ฮะแต่จริงเห็นว่า เรื่องนี้นี่คือถ่ายทำเตรียมงานอะไรกันนี่3 ปีทีเดียวโอ้นานถือว่านานเหมือน
จริงๆความนานเนี่ยอาจจะไม่ได้มาจากว่า เตรียมงานอะไรอัน
มันไม่มีตังค์คือประเด็นมันคือไม่มีตังค์
เตรียมบทความประเด็น
ไม่มีตังค์
มัน
ก็
ประเด็น
<laughs> ทุน
คือเป็นเงินเพราะทุก
หลักคือ
น้อยฮะ
อย่างเป็นเงินบริจาคจาก
เป็นเงินบริจาค
ใช่
ชาวบ้าน
หมดเลยใช่
ครับ
ใช่ใช่ครับก็คือเราคุยกันเนี่ยสมมติว่าเราถ่ายฉากนี้เสร็จใช่ไหมครับถ่ายฉากนี้เสร็จแล้วก็ให้ตัวแสดงเนี่ยถอดเสื้อผ้ามาเสื้อผ้าแบบนี้ที่เข้าฉากนะครับแบบนี้
ทั้งหมด ครับ
ถอดมาเสร็จปุ๊บพอวันศุกร์ปุ๊บผมก็เอาไปวางขายได้เงินปุ๊บแล้วก็รวบรวมไปถ่ายฉากต่อไป
อืม
บางฉากเนี่ยมันมีโกดังร้างมีฉากมาเฟียอะไรแบบนี้ครับพอเราถ่ายเสร็จปุ๊บผมก็บอกโปรดิวเซอร์เนี่ยให้ไปเรียกซาเล้งมาเขาก็ปั่น ขับมอเตอร์ไซค์มาเอาโครงสร้างเหล็กต่างๆที่เราเคยเข้าฉากเนี่ยถอดชั่งกิโลขายพอได้เงินปุ๊บผมก็โทรหาเลเนี่ยมาถ่ายได้แล้วนะผมได้เงินละ
อืม
เลก็บอกว่าพี่ผมโกนหนวดหมดละเพิ่งไปถ่ายรายการอาหารกับชากิดมาไม่มีหนวดเหลือเลยก็
อืม
เก็บกว่าจะเก็บเงินได้ก็ประมาณเดือนหนึ่งรอเลเขายาวเท่าเดิมครับ <laughs> ก็อีกเดือนมันก็อย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ ถ่ายหยุดถ่ายหยุดอะไรเงี้ย
ก็เลยนานแต่อีกอันหนึ่งที่ทำปัจจัยแรกที่ทำให้นานพอสมควรก็คือว่าเรื่องของกระบวนการเรื่องของอะไรบ
ครับ บทด้วย
ท
อืม
ครับ
ที่นานนานมากครับทำให้นานมากเพราะว่าบทเนี่ยทุกอย่างเนี่ยจะต้อง
ถูกตรวจสอบ
ถูกต้องตามหลักการ
ถูกตรวจสอบถูกต้องตามหลักการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ตามหลักศาสนาเนี่ยเราไม่สามารถที่จะแสดงตนเป็นศาสนทูตได้
อ่า
ศาสนทูตหรือว่าคนที่เป็นเพื่อนสนิทของศาสนทูตหรือคนที่อยู่ในสมัยนั้นเนี่ยเราไม่สามารถได้ที่หรือที่ มุสลิมจะเข้าใจกันว่าคอลิฟะห์หรือว่าเป็นนบีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
จะไม่สามารถแสดงตนได้เราก็ขออนุญาตใช้สื่อใช้พื้นที่ตรงนี้เลยละกันแจ้งว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ถ้าเกิดว่ามุสลิมพี่น้องที่เป็นมุสลิมเนี่ยดูอยู่เนี่ยก็จะแจ้งเลยว่าเราไม่มีการแสดงตัวหรือว่าแสดงตนเป็นศาสนทูตคือนบีหรือว่าเป็น
อืม
ผู้สนิทของท่านก็คือที่เป็นคอลิฟะห์บรรดาคอลิฟะห์ผู้นำหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ครับที่ผิดหลักศาสนาอิสลามทุกอย่างจะถูกกรองด้วย
อืม
คนละยุคเลยครับ
ใช่ครับ
มันเป็นเรื่องราวคนละยุคเป็นเรื่องราวใหม่
คือเป็นเรื่องราวปัจจุบันเลย
ปัจจุบันแล้วก็มีตัวละครเข้ามาสอดแทรกโดยผ่านเลเนี่ยเป็นคนที่ไม่เข้าใจแล้วก็มา
ครับครับ
เข้าใจมาผ่านเลในเรื่องของอิสลามเนี่ยเป็นตัวที่ถามเรียนรู้
ครับ
อืม
ศึกษาผ่านตัวละครเท่านั้นเองฮะก็บอกเรื่องราวของอิสลามผ่านตัวละครซึ่งเป็นคนเหมือนเขาไม่เข้าใจในเรื่องอิสลามมาก่อน
ผม
ครับ
เวลาไป present หลายๆที่อะผมได้ wording คำหนึ่งผมปรึกษากับผู้กำกับหลายที่แล้ว
ฮะ
ผู้กำกับให้ wording คำหนึ่งมาแล้วผมจำคำนั้นได้แล้วก็ผมรู้สึกว่าคำนี้สามารถตอบโจทย์ของหนังเรื่องนี้ได้ประโยคเดียวเลยครับ
ฮะ ครับ
ให้ทุกท่านเนี่ยลองศึกษาอิสลาม ด้วยกับศูนย์เริ่มจากศูนย์
อืม
เพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยเวลาบอกว่า สมมติผมไปหาพี่เนี่ย
ครับ
พี่สมมติพี่อายุ25 ผมบอกว่าพี่ครับ <laughs> สมมุติแล้วกัน
ฮะ ขอบคุณมากฮะ ครับ
สมมุติว่าพี่ครับผมอยากให้พี่เริ่มศึกษาอิสลามจากคำว่าศูนย์
อืม
24 ปีเกือบ25 ปีที่ผ่านมาหรือ25 ปีที่ผ่านมาเนี่ยพี่ได้รับอคติจากสื่อ จากอคติเกี่ยวกับอิสลามเนี่ยจากสื่อที่
อืม อ่า
ใส่เข้ามาใส่หัวพี่เนี่ยค่อนข้างเยอะมากแล้วผมอยากให้เริ่มจากศูนย์แล้วเรามาเริ่มกับพระเอกเรื่องนี้ด้วยกันพระเอกเรื่องนี้จะศึกษาอิสลามด้วยกับศูนย์แล้วก็จะมาเจอกับ
อืม
ตัวละคร
สถานการณ์ต่างๆเหตุการณ์
ใบได้ไหมใบได้ไหม
พี่แทนนะได้เลย
ใบได้
แล้วแต่จริงๆ
น่า
เนาะ
ถามพี่แทนดีกว่าเพราะจริงๆ
ครับ
คือส่วนตัวเนี่ยรู้เรื่องดีอยู่แล้วเข้าใจทั้งหมดอยู่แล้วแต่ว่ากับนักแสดงอย่างคุณเรย์อย่างใครหลายๆคนที่อาจจะไม่ได้เป็นมุสลิมเนี่ยฮะ
ครับ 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 ครับ
เขาพอมาเล่นแล้วเขาเปลี่ยนแปลงหรือเขาเข้าใจอะไรไปมากไหมตอนเล่นเป็นยังไงมันต้องอธิบายกันเยอะไหมฮะ
เขา เขาเปิดใจมากเลยนะครับในการคนคือเรเป็นคนที่ฉลาดนะครับบอกตรงพอเราได้จากบทบาทจาก เรื่องราวของความเป็นจริงเนี่ยเบื้องหลังเนี่ยเวลาเราอยู่ด้วยกันคุยด้วยกันเราก็พยายามสอดแทรกในเรื่องราวของอิสลามว่าเฮ้ยทำไมมันต้องเป็นอย่างนั้นเอ้ยพี่แล้วทำไมมันต้องอย่างนี้เราก็จะมีคำตอบเขาบอกแล้วว่าในอิสลามมีทุกๆคำตอบที่มนุษย์ต้องการอยากจะรู้
อืม
ไม่ว่าจะเรื่องราวของหลังความตายเรื่องต่อจากนี้เราจะไปไหนก่อนหน้านี้มายังไงแล้วประวัติศาสตร์เป็นยังไงอะไรคือเรามีเรียงลำดับเหตุการณ์และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่
อืม
ผมชอบคำหนึ่งเขาบอกว่า ผมไปเห็นเสื้อตัวหนึ่งเห็นนักกีฬาใส่บอกว่า Jesus is the greatest prophet of Islam ใช่ไหมก็คือ เยซูเนี่ยก็เป็นหนึ่งในศาสนทูตของมุสลิมเช่นเดียวกันคืออิสลามอะฮะสอนให้เชื่อในศาสดาของทุกๆศาสนาที่ผ่านมา
อืม ครับ
แต่ทุกๆศาสนากลับไม่ มามองและเข้าใจในมูฮัมหมัดคือศาสดาของอิสลามคือศาสดาท่านสุดท้ายทำไมก็อย่างที่บอกอยากจะให้เรียนรู้อิสลาม
อืม
ตั้งแต่ศูนย์
อืม
ผมกำลังจะบอกว่าผมเป็นคนมุสลิมที่เติบโตมาในโรงเรียนไทยพุทธเหมือนกันผมมีเพื่อนเป็นไทยพุทธ
ครับ
ทุกวันผมไปโรงเรียนผมร้องเพลงชาติเสร็จผมท่องบทสวดมนต์ได้นะโมตัสสะภะคะวะโต <laughs> คือผมจำได้หมดเลยแต่เพื่อนชาวพุทธรู้แค่ว่าผมไม่ทานหมูผม
ครับ
ไม่ดื่มเหล้าอิสลามไม่กินเหล้าไม่ทานหมู
อืม
แล้วก็ละหมาด
ครับ
พอถึงเวลาบางเดือนก็ถือศีลอด
อืม
มึงต้องอดอีกแล้วกว่ามันจะได้กินก็นู่นอ่ะตะวันตกดินอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเพื่อนก็มาล้ออีกบางที
ใช่ครับแต่ว่า คุณไม่เคยที่จะมองกลับแล้วก็มาเรียนรู้ในเราอย่างจริงจังเพราะว่าถามว่าเราเรียนรู้ในคุณไหมเราเรียนรู้นะเราศึกษานะแล้วเราก็รู้หมดเลย
อืม ครับ
เรารู้อ่ะเรารู้เราเข้าใจแต่คุณไม่คือคุณอาจจะได้ฟังแต่คุณไม่ได้ยินในสิ่งที่เราพยายามอยากจะบอกคุณนึกออกไหมฮะ
ฮะขอถามตรงนี้อีกนิดนึงเพราะว่าในฐานะที่ตรงนี้ก็คือมุสลิมทั้งหมดที่นั่งอยู่แล้วก็คือ ในช่วงเนี้ยเหตุการณ์มันนึกออกไหมฮะมีหลายเรื่องเข้ามาแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าคนส่วนใหญ่คนในโลกเขารู้สึกว่าเอ๊ะ
ใช่ครับ เยอะมากครับ
เอ๊ะ
รุนแรงจัง
รุนแรงจังทำไมมุสลิม มีภาพลบขนาดนี้ในฐานะที่เป็นมุสลิมเหมือนกันนี่ รู้สึกยังไงบ้างที่เราจะต้องอยู่กับสถานการณ์ที่คนมองเราแบบนี้ที่จริงมันอาจจะไม่เกี่ยวกับเราเลยก็ได้เกิดขึ้นรถที่คนละคน
จริงๆ การเหมารวมเนี่ยฮะอธิบายยังไงก็อาจจะยากแต่ถ้าเปรียบเทียบเนี่ยมันจะเข้าใจได้ง่ายผมยกตัวอย่างเช่น มีแค่คนไทยแค่กลุ่มเดียวที่เขาละโมบนะครับ เขาทำลายความไว้ใจของราชวงศ์ซาอุด้วยการขโมยเพชรกลับมาเมืองไทยคนแค่กลุ่มเดียวเนี่ยนะแต่ปรากฏว่าถ้าซาอุเนี่ยจะเหมารวมว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่พูดถึงคนไทยอ๋อนี่คือประเทศของหัวขโมยผมว่ามันแฟร์ไหมไม่แฟร์ไม่แฟร์สำหรับทั้งคุณและผมใช่ไหมที่จะเหมารวมเหมือนกัน
อืม ใช่เพราะเราเป็นคนไทยเหมือนกัน
ใช่ใช่เพราะว่าแล้วคนที่ละโมบที่ขโมยเพชรเนี่ยมีแค่คนกลุ่มเดียวไม่ใช่ทั้งประเทศทุกคนจะขโมยเพชรซาอุถูกไหมครับ
ใช่
อืม
ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าการเหมารวมมันทำให้เจ็บปวด
อืม
ดังนั้นเนี่ยคือไม่ใช่ว่าตากล้องเนี่ยถ่ายผมไม่หล่อแล้วผมจะอยากลุกขึ้นไปปาดคอเขาเหรอครับว่ามันไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่ว่าทุกคนที่เป็นมุสลิมจะอยากปาดคอคนนะครับ
เออมันคือเป็นคนละคนเป็นคนละกลุ่มกันซึ่งอันนี้
ใช่
ใช่ครับใช่
อาจจะต้อง แยกให้ออกใช่ไหมพี่
ใช่
ผมเคยได้ยินคำของ คนอเมริกันเองเลยนะครับเพิ่งมารับอิสลามเขาบอกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเขาเรียนรู้เรื่องราวของอิสลามจากใน
ครับ
CNN จากใน NBC News จาก
อืม
สำนักข่าวนู่นนี่นั่นทั้งนั้นเลย ผมไม่เคยเรียนรู้อิสลามจากสื่อ จากที่อื่นเลยจากมุสลิมจริงๆเลยวันหนึ่งผมได้มาเขาได้มาเปิดกุรอานอัลกุรอานแล้วเขาเห็นโองการ
จากมุสลิมจริงๆครับ
แล้วเขาทึ่งแล้วเขาอึ้งแล้วเขาศรัทธาแล้ววันหนึ่งเขาก็ยอมรับในอิสลาม
อืม
ครับ
เขาพูดอย่างนี้
ครับ
อืม
เพราะว่าทุกวันนี้เราเชื่ออะไรไม่ได้กับสื่อแม้กระทั่งทุกวันนี้อย่างที่เราเห็นมันกลายเป็นเรื่องของความเคยชินชาไปทั้งหมดแล้ว
อืม
ในการที่เราจะเห็นอะไรที่มันโหดร้ายอะไรที่มันแบบโป๊เปลือยดูไร้วัฒนธรรมกันเหลือเกิน ถามว่ามามองจนถึงจุดที่เราเป็นพ่อคนแล้วเนี่ยลูกเราจะโตมาในสังคมนี้ยังไง
ครับ อืม
แล้วเราจะเอาอะไรไปใส่ในตัวลูกเราเพื่อที่จะเป็นเซรุ่มป้องกันไอ้สิ่งที่ protect สิ่งที่มันเข้ามาผมว่ามันไม่มีสัจธรรมไหนที่ยังคงอยู่นะครับ 1,400 กว่าปีแล้วอิสลามยังคงทันสมัยและร่วมสมัยอยู่ตลอดเวลา
ไม่มีการเปลี่ยนแปลง
ไม่มีการเปลี่ยนแปลง
ก็คือใครสามารถ
ครับ
และตลอดไปด้วยใช่ครับ
ศึกษาได้เหมือนกัน
ใช่ตอบคำถามเรื่องความรุนแรงเมื่อสักครู่นะครับผมว่ามันสามารถตรวจเช็คได้นะครับว่าการกระทำนั้นนะครับเป็นพฤติกรรมของคนคนนั้น
นะฮะ
เป็นหลักศาสนาไหม
หรือว่าเป็นหลักคำสอนผมยกตัวอย่างคำพูดของศาสนทูตมูฮัมหมัดนะบอกว่าคนที่แข็งแกร่งที่สุดเนี่ยไม่ใช่คนที่ล้มคู่ต่อสู้ได้ครับแต่คนที่แข็งแกร่งที่สุดคือคนที่สามารถควบคุมหัวใจตัวเองได้ในยามที่โกรธอันนี้มันชัดเจนเลยว่ามันคือการ
อืม
คุณลักษณะหนึ่งของการญิฮาดเนี่ยก็คือการสามารถควบคุมหัวใจตัวเองได้นี่เป็นต้นนะครับ
ซึ่งจริงๆเนี่ยก็คือถ้าใครไปชมอามีนเนี่ยก็น่าจะได้รับสารพวกนี้ที่ทำให้สามารถ
ครับผม
ครับ
เข้าใจ
ฮะ
พี่น้องมุสลิมมากขึ้นเข้าใจคนไทยด้วยกันมากขึ้น
ครับผม ครับผมครับ
อืม
เข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้มากขึ้นใช่ไหม
ครับผมครับ
ใช่
อันนี้ถามล่วงหน้าหนึ่งถ้าเกิดฟังแบบนี้แล้วใครสนใจ
ครับ
อยากจะลองไป เริ่มศึกษาก่อนจากภาพยนตร์เรื่องนี้ว่าเราจะได้ทำความเข้าใจกันมากขึ้นของภาพยนตร์เนี่ย
ครับผม
มี ช่องทางยังไงจะไปหาชมได้จากไหนเพราะว่าตอนนี้โปรโมทก็อาจจะไม่ค่อยมีเห็นอยู่นิดหน่อยมีที่ไหนฉายบ้างยังไงบ้างฮะ
มันอาจจะหาดูยากนิดนึงนะครับเนื่องจากว่ายังไงครับ
ช่องทางโรงหนังประเทศไทยก็ค่อนข้างอย่างที่รู้กันจำกัด
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
นะครับ
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยคืออันนี้ก็เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งของทีมผู้ผลิตภาพยนตร์นี่เป็นครั้งแรกในรอบ1ทศวรรษนะครับที่ภาพยนตร์เนี่ยจะถูกฉายใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้
อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะมีความหวาดระแวงความหวาดกลัวหรืออะไรก็แล้วแต่นี่เป็นครั้งแรกที่ภาพยนตร์เรื่องอามีนเนี่ยไปฉายที่นราธิวาสตลอดที่ผ่านมา10ปีเนี่ยไม่มีการฉายภาพยนตร์เลยอย่างน้อยเนี่ยถ้าคนกรุงเทพอยากดูเนี่ยอาจจะไป3จังหวัดได้ ไป3จังหวัดชายแดนภาคใต้ถ้าอยากดูนะครับที่ในกรุงเทพเนี่ยก็จะมีฉายที่
TOT ครับ
อืม
เป็น หอประชุมของ TOT
ครับแล้วก็เราก็สั่งตัดผ้าใบเพื่อเป็นทำจอเอง
คือทุกอย่างทำใหม่หมดเลยครับ
ก็คือเอาให้ถูกหลักเพราะว่าโดย mission เราคือการเผยแพร่
ครับ
ใช่
ครับผม
ก็จะต้องถูกตามหลัก
ครับใช่ ใช่
ครับผม
ถูกต้องตามหลักศาสนานะฮะ
ครับใช่
ใช่ใช่ครับแล้วก็โรงภาพยนตร์เนี่ย ที่เราเซตขึ้นเองเนี่ยตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือที่กรุงเทพนะฮะ สามารถแบ่งชายหญิงในการดูได้นะครับมันก็เลย
ฉะนั้นพี่น้องมุสลิมก็สามารถเข้าชม
ดูได้ด้วยความสบายใจด้วยความสะดวกครับ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ
ครับผมฮะ
ฮะอันนี้ผม ฝากให้อยากให้พี่แทนทิ้งท้ายนิดนึงได้ไหมฮะว่าสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยทำไมถึงเราจะจำเป็นจะต้องไปชมกันไม่ว่าจะเป็น คนศาสนาไหนก็ตาม
อิสลาม เป็นพี่น้องกันเราเปรียบเสมือนเรือนร่างเดียวกัน เราทำหนังเรื่องนี้ก็เกิดจากความเจ็บปวดกับสิ่งที่เราถูกกระทำเราก็อยากจะให้คือจริงๆปัญหาทุกปัญหามันเกิดจากความไม่เข้าใจกัน คือคุณไม่เข้าใจผมผมไม่เข้าใจคุณจริงๆเราต่างฝ่ายต่างถ้ามาเปิดใจแล้วก็มามองในสิ่งที่ดีๆซึ่งกันและกันแล้วก็มาเรียนรู้เขาบ้างเหมือนที่เขาไปเรียนรู้เราแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมว่าสังคมก็จะน่าอยู่มากขึ้นนะครับในหนังเรื่องนี้มันก็จะสอดแทรกในเรื่องของศิลปะของภาพยนตร์ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับอาจจะไม่มีสิ่งสวยงามในเรื่องของสตรีเพศหรืออะไรจริงๆแล้วเรื่องของสตรีเพศอิสลาม
อืม อืม
ไม่ได้รังเกียจนะครับเราให้เกียรตินะครับเราให้เกียรติเขาเราถึงปฏิบัติกับเขาเช่นนั้นนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะครับให้มาเข้า เปลี่ยนทัศนคตินะครับมุมมอง vision สมัยแล้วก็
อ่า
มามองในความตั้งใจของคนกลุ่มนี้ก็คือพวกเราเองไม่ใช่แค่อย่างที่บอกไม่ใช่เฉพาะแค่มุสลิมไทยไทยมุสลิมมีทั้งไทยพุทธไทยคริสต์ทุกคน เห็นว่ามันเป็นหนังน้ำดีอะฮะหนังนานๆจะมีหนังน้ำดีอย่างที่เรา เกลียดแล้วก็พูดกันอยู่ว่ามันมีแต่ละครน้ำเน่าวันนี้ลองมาดูหนังน้ำดีครับในที่มันเป็นเรื่องราวที่มันเป็นความจริงเป็นสัจธรรมอย่างแท้จริง
อืม
เขียนออกมาด้วยกับบทที่สวยงามแล้วก็ความตั้งใจของคนทุกๆคนแม้กระทั่งเงินที่บริจาคอย่างที่บอกนะครับ แม้กระทั่งจะถ่ายในเรื่องของสถานที่เนี่ย พูดไปก็จะบอกว่าก็เรื่องเงินอีกนั่นแหละครับที่เราก็ยังคงติดขัดแต่ว่าไม่เป็นไรครับเราอยู่กับพระผู้เป็นเจ้าเราทำเพื่อความตั้งใจสูงสุดของเราก็คืออยากจะทำเพื่อความเข้าใจในเรื่องของอิสลามให้ผู้คนทั่วไปได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นอย่างน้อยๆเนี่ยเขาก็ไม่ต้องมาโกรธมาเกลียดเราแล้วก็เขามามองเราในมุมใหม่นะครับ
อืม
ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับทุกศาสนิกนะครับในทุกๆศาสนานะครับมาดูอามีนนะครับแล้วก็ คือเมื่อวันหนึ่งพอกระแสมันดีขึ้นดีขึ้น พวกเราอาจจะได้ดูโรงใหญ่ทั่วๆไปกันเลยก็ได้ครับผม
อืม
เพิ่มเติมนิดนึงได้ไหมครับคือผม
ครับผม
น่าจะลืมประเด็นเรื่องของว่าที่มาของคำว่าอามีน
อ่า
อามีนใช่ครับอามีน
อ่าทิ้งท้ายนิดนึงก็ได้ฮะ
โอเคครับ
ทิ้งท้ายนิดนึงแล้วกันนะครับอามีนเนี่ยคือเป็นฉายาของศาสนทูตมุฮัมมัดครับ
ซึ่งมีความหมาย
เป็น มีความหมายว่าผู้ที่ซื่อสัตย์หรือผู้ที่ได้รับความไว้วางใจอันนี้เป็นฉายาที่ทุกคนเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ใช่มุสลิมในสมัยนั้นเนี่ยก็ยังให้การยอมรับเพราะว่าท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ยไม่เคยโกหกแม้แต่ครั้งเดียวแล้วก็เป็น
อืม อืม
character หนึ่งของนักแสดงนำก็คือพี่เรครับที่มาเล่นเป็นคนที่
ครับ
ใช่ไหมความจำชำรุด
ครับ
แล้วก็เริ่มจากศูนย์
ประมาณนั้น
ในการเรียนรู้อิสลามเหมือนกันครับ
นั่นนะครับ
ครับผมครับนี่ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งฮะที่ทำให้เราสามารถเข้าใจกันได้มากขึ้นเรียนรู้กันได้มากขึ้นนะครับผ่านภาพยนตร์นะฮะซึ่งอันนี้เป็นเรื่องดีแน่ๆนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทั้ง3ท่านนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะฮะมาร่วมแลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจก็ไปติดตามชมกันได้นะครับขอบคุณทั้ง3ท่านมากครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับนี่คือทั้งหมดของศิลป์สโมสรในวันนี้ครับหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับมีข้อติชมนะครับส่งมาได้ที่ 027902625-7 หรือทางอีเมลของเรานะครับ artclub@thaipbs.or.th หรือพูดคุยกันผ่านทางหน้า Facebook ครับไทยบันเทิงไทย PBS ครับสำหรับวันนี้ครับผมทีมงานแล้วก็แขกรับเชิญครับเราหมดเวลาแล้วครับต้องลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
ถ้าชีวิตคนเราไม่แพ้อะไรแต่กลับแพ้ตัวเองสุดท้ายภาพจริงที่เห็นอยู่นั้นมันกลับกลายเป็นเพีย ง ภาพลวงตา แค่เพียงภาพลวงตา แค่เพียงภาพลวงตา ที่แท้ชีวิตคนเราไม่แพ้